ครับสวัสดีครับสวนปั้นเงินล้านกับยุทธนาคนจนวันนี้เรามาปลูกแก้วมังกรกัน ครับ เราใช้ ระยะความห่างระหว่างต้นระหว่างแถว3x3 เสายาว2 เมตรฝังลง50 เซนเหลือ1.50 เมตร เรามาเริ่มกันเลยวิธีปลูกวันนี้ใช้แก้วมังกรเนื้อขาว ลูกแดงเนื้อขาว ก่อนอื่นเตรียม ใช้มีด ปาดหน่อยปาดเพื่อจะ ไม่ได้ช้ำอันนี้ ปลูกเลย ปาด โอเคปาดช่วยหน่อย วันนี้ เริ่มปลูกกันเลย ปุ๊บ ปลูกไม่ต้องลึก ใช้ แล้วกลบใส่แค่นิดเดียว แล้วทางด้านนี้ใส่เสาละ4ต้น เสาละ4ต้น ไม่ต้องลึก อันนี้หักแล้วได้ยังไม่เป็นไร อันนี้กว่า เอาทางนู้น เสาละ4ต้น เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมันล้ม ยังไม่ครบต้นสีเลย ต้นหนึ่ง เอาไปก่อน เดี๋ยวมาทางนี้ หนึ่งต้น หักไปเนี่ย คุณ มันหักซะแล้วตรงนี้ไม่เอาละ อันนี้ตัดรากหน่อยรากยาวไป นะครับโอ้ แล้ว ผูกด้วยเชือกฟาง กันล้ม เราปลูกพยายามหาด้านแบนหันด้านแบนเข้าหา เสา ด้านแบนเขาจะเกาะเสา อันนี้ โอเค ครับ เส้นใช้เชือกฟางไม่ต้องรัดตึงมาก เดี๋ยวมันหัก เดี๋ยวมันหักซะอีก ไม่ต้องรัดตึงมาก พออยู่ เพื่อให้ปีนเสาได้ โอเค แค่นี้ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยหน่อย วันนี้ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ สูตร 15 15 กับปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์ ใส่สัก 2-3 กำมือ ครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย เสร็จ เรียบร้อย เรียบร้อยเป็นหนึ่งเสาวันนี้ ครับ โอเค เรื่อยๆ ได้กี่หลุม ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ